น้ำร้อนติ
เจ้าก็เฮ็ดคอนเทนต์ ไถนาก็ลงไป ก่อนสิไถเจ้าก็เว้าก่อนมื้อนี้มาไถนา มื้อนี้มาไถนาคลองนั้นคลองนี้ อือ รถไถเจ้าของนี่ล่ะ
ครับ
ก็แนะนำสวน มีสวนอินทผลัมบ่ สวนบักอึบ่ ไร่บักอึบ่
ครับ
อือ มื้อนี้มาเฮ็ดอันนั้น มื้อนี้มาเฮ็ดอันนี้ พี่น้องเอ้ย เอ้า ลางมื้อก็เจ้ากินส้มเจ้าก็ถ่ายลงก็เว้า นิทานกล่อมคนฟังไปเว้าไปหัวไปนี่ล่ะ ฝึกไป
เราเฮ็ดตลกแบบไถนาผิดหนองผิดแปลงทำท่าเฮ็ดคอนเทนต์ได้บ่ปู่
อืม ได้
ได้แม่นบ่
เฮ็ดได้
อืมครับผมครับผม
อืม
ข้อห้ามของปู่มีหยังแหน่นะบ่ให้เฮ็ด
ข้อห้ามก็คือ
ของของปู่เด้สำหรับปู่ว่าเถาะห้ามบ่ให้เฮ็ด
เอ่อ อันสำหรับปู่มันก็บ่มีหยังแหละ แต่ว่า
ติ
อย่าไปถ่ายคลิปที่มันมีเขาร้องเพลงติดลิขสิทธิ์มา แล้วก็อย่าไปถ่ายอันมีเลือดมียาง
ครับ
อย่าไปถ่ายคนตายอุบัติเหตุทั้งหลายหมู่นี้ อย่าไปถ่าย
ครับ
พวกเหตุการณ์รุนแรงทั้งหลาย อย่าเว้าฮอด อือ คนด่ากัน คนตีกัน คนเถียงกัน
อย่าไปถ่ายเอาเด็ดขาด
อืม
ครับ
ให้ ให้คอนเทนต์ที่สิทำก็มีแต่ ไถไร่ไถนา เว้าข่าวหมอลำ
ครับ
เฮ็ดคลิปตลกกับพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
เออ เฮ็ดคลิปกับแม่ใหญ่สิทธิ์แหน่ แม่ใหญ่คำผานแหน่ พ่อใหญ่คำผานแหน่
ครับ
เออ ไปทำบุญก็เฮ็ดได้
ครับ
ใส่บาตรใส่โพ อือ ก็มื้ออื่นก็มาจังหัน สิประเดิมให้เขามาประเดิมเปิดหัวคลิปนำ
ครับ
แล้วก็สิได้ มันต้องสอนตัดต่อ ต้องเรียนตัดต่อ ค่อยต้องค่อยเรียนไป ตัดต่อ
นี่
ห่าเราเว้าผิดจั่งซี้เราก็ต้องตัดออก
ครับ
ว่าเรามีคำหยาบผุดเข้ามา เราเว้าเว้าอยู่มีคนร้องด่ามาจั่งซี้เราก็ต้องไปตัดออก
อืม
หรือว่าเราเว้าอยู่นี่เขาเปิดเพลงหอกระจายข่าว
เออ
เราก็ต้องไปตัดออก
ก็ต้องตัดออกมาปู่
แม่น เราต้องตัดออกเบิด มันก็จะ มันสิมีแอปตัดต่ออยู่ในนี้ มีเขามี
เอออัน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 พ่อใหญ่ฝนพ่อใหญ่ผานพ่อใหญ่ผานว่าใช่ยายน้อย สอนตัดต่อเพิ่นว่า
เออ นั่นล่ะ
ครับ
ก็สิสอนตัดต่อ
พ่อใหญ่ฝนนี่สิสอนคอนเทนต์เพิ่นว่า
อืม อืม แล้วก็
<laughs> หมู่สไตล์เดียวกันนะว่า
ต่อไป เราก็เว้ากันไว้เนาะ
ครับ
เว้ากันไว้ เพราะว่ามัน ต่อไปมันก็สิเกิดเป็นรายได้
ครับผมครับ
รายหยังจั่งซี้ ให้แบ่งมาให้ปู่หรือว่ามาทำบุญนี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับปู่ครับผมครับ
เออ อันนี้ก็คือมันก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว แต่ว่า
ครับครับครับ
ของผู้อื่นเขาหักสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยบ่ยากปู่บ่ยาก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 
<laughs> อันนี้เอาเอาไว้
บ่ใช่ปัญหา
ได้ ได้ทำบุญทำหยังทุกเดือน เพราะว่า
ครับ
ลูกเต้าเหล่าหลานเขาก็เฮ็ดมาจั่งซี้ล่ะ
ครับครับปู่ครับ
อืม เฮ็ดไป
ครับ บ่บ่ต้นต้น
ต่อไปมันสิเป็นรายได้มหาศาลพู้นล่ะ คันเจ้าอดทนเฮ็ดเอา
ครับสา ธุปู่
สิบ่ได้มาลำบากลำบนปานนี้แหล้ว
ครับ
ว่าแต่หมู่คำผามันเฮ็ดไปแหน่มันก็ขี้คร้านแหน่มันก็จั่งได้ อืม ถ้าแค่ถ่ายคลิปนี่คันเราคิดว่าเราไถนามื้อละแปดชั่วโมงเฮ็ดนามื้อละแปดชั่วโมงกับถ่ายคลิป อันใดมันลำบากกว่ากัน
แปดชั่วโมงลองเบิ่งติ
เออ ลอง ลองเฮ็ดใส่กันจั่งซี้
แม่นแม่นแม่น
เออ เฮ็ดใส่กันมันหั้นได้
ครับครับ
อืม คันเราขยันอีหลีคราวเดียว เฮ็ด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 ไป แต่ว่าก็ มัน มันก็ต้องมีรายละเอียดปลีกย่อย มันต้องเอาช่องใหญ่มาแชร์ ทางช่องในเครือข่ายของลูกศิษย์ปู่จั่งซี้ก็เขาก็จะมาแชร์ช่วยแชร์ช่วย
สาธุ
เออ แชร์ช่วยมันก็สิเห็นไว คนก็สิเห็นไว คนก็ติดตามไว
ครับ
เออ เฮ็ดคอนเทนต์ตลก โปกฮา เฮ็ดให้มันถึง อือ ให้มันถึง ลงมาเสียงให้มันถึงเลยบ่ต้องอาย <laughs>
ข้อยคันมีหมู่มาเผลอๆว่าแม่นจ้างเขามาเฮ็ดซอยกูได้สูเว้าของซั่นจั่งซี้ซอยกูได้สูก็เฮ็ดไปซุแนวเนาะปู่เนาะคือคือคือเขาเจ้าเฮ็ดนั่นแหม
อืม แม่นแม่น นั่นล่ะ
อ้าว เราก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่เราก็มา มันก็อยากลองชิมเบิ่งคือกันล่ะเว้ยเนาะอำแม่นบ่เออ
บ่ยากดอก <chuckles>
บ่ชิมสิรู้จักสิมันจะว่ามันสิแซ่บสินัวแม่นบ่ปู่แม่นบ่
อื
อืมเห็นเวทีก็ต้องซกแล้วเว้ย
ม ๆ อืม
อ่าเรื่อง